ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
จุติภรณ์ค่ะ
คุณจุติภรณ์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเอค่ะ
คุณเอเหรอคะ
ค่ะ
เอตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
อยู่ เอ็น สาม ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะทำงานเกี่ยวด้านไหนคะ
เป็นนักวิจัยค่ะ ทำทางด้านพืชค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นคะ
คือพอดีจะไปเรียนต่อปริญญาเอกค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะแล้วเรียนญี่ปุ่นสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะอยากถามแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ได้มาเรียนที่นี่
อืม ก็คืออย่างที่บอกอะนะคะว่าได้ได้ทุนไปเรียนต่อที่มหาลัยโตเกียวอะค่ะแล้วก็กำลังจะเดินทางแล้ว
อ๋อ
ก็เพิ่งมามุ่งมั่นเกี่ยวกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเองค่ะ หลังจากรู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ทุนไปเรียนต่อ ก็ตอนแรกเนี่ย เอ็น สี่ ไม่ได้เรียนที่นี่อะนะคะแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับที่ที่เรียน
ค่ะ
เอ็น สี่ เท่าไหร่เลยอยากเปลี่ยนที่เรียนพอมาถึง เอ็น สาม อะค่ะ แล้วก็เจอตั้งแต่โบชัวโรงเรียนอาจารย์แบงค์ตอนที่ไปสอบ เอ็น สี่ อะค่ะ แล้วก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมคนมาเรียนไกลๆอะค่ะ รู้สึกตอนนั้นมีคนมาจากชุมพรก็มาเรียนที่นี่ว่าเอ๊ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมไกลจัง แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรดี แล้วก็อ่านหนังสืออาจารย์แบงค์อยู่ เคยซื้อมาเล่มที่พันตัวคันจิพันคำค่ะใช่ค่ะ
คันจิใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยตั้งใจมาเรียนค่ะ
ดูแล้วชอบไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมาเรียนแล้วประทับใจอะไรตรงไหนบ้างคะอาจารย์แบงค์ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าอาจารย์จะมีอายุมากกว่านี้ อาจจะตอบเหมือนใครหลายๆคน ค่ะอาจารย์ก็เป็นกันเองดีค่ะ แล้วก็ชอบการเรียนสไตล์นี้ก็คือโฟกัสมาเลยว่าจุดไหนที่เป็นจุดสำคัญเราควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณเอคะ
ก็ดีนะคะ ก็คอร์สไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ก็อาจารย์ก็ดูแลทั่วถึงอะค่ะ
ค่ะคุณเอจะเดินทางไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่คะเนี่ย
ไปปลายเดือนกันยานี้ค่ะ
อ๋อเร็วๆนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยนะคะได้ทุนไปค่ะคุณเอมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะ ก็อาจารย์ก็สอนดีแล้วนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย บางทีอาจจะเป็นตัวเอเองที่พื้นฐานมาอาจจะไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะพยายามเต็มที่ แล้วก็คิดว่าจะตั้งใจสอบ เอ็น สาม สอบไปทุกๆครั้งจนกว่าจะผ่านค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณเอค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ